Yo what's up ดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกนะฮะกันในเกตเกตนะท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะมีเล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ PC นะฮะท่านผู้ชม วิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากเติมเกมนี้ไปเติมได้ที่ Richman Shop นะส่วนพี่รับเติม VPN UU Booster อยู่นะครับท่านผู้ชม VPN ตัวนี้เนี่ยจะไว้ใช้ในการแบบว่าเติมเขาเรียกว่านะเล่น แบบ PVP นะด้านล่างขวามือเป็นรูปดาบนะท่านผู้ชมนะ มุมบนก็จะเป็นในส่วนของการเล่นแบบประจนภัยตามเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะเล่นแบบเนื้อเรื่องให้ดูก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ช่วงที่แบบว่าซันจิเจอกับลูฟี่ในเกาะโฮเค้กนะท่านผู้ชมนะว่างจ้อย มาเว้ยมาเว้ย โอเคไปสงสัยจะได้สู้กับคาตาคุริแน่ๆเลย นี่มา อันนี้แบบเล่นแบบ ปกตินะท่านผู้ชมนะไอเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่อง มันจะไม่มีแบบ ต้องต่อ VPN มันไม่ค่อยปิงนะครับตัวเกมจะเป็นภาษาจีนนะท่านผู้ชมนะซึ่ง มันสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะท่านผู้ชมนะแอปที่ผมแอปที่ลงนะจะเป็น X7 Game นะอันนี้แปลเป็นภาษาไทยได้ นี่ก็ได้หวานจอยเล่นไม่ยากนะครับเกมนี้ เย้แล้วก็มีระบบสุ่มกาชาตัวละครอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนี่ตอนที่สู้กับตอนที่นั่นกับพุดดิ้งใช่ไหมแต่งงานกับพุดดิ้งเฮ้ยคาตาคุริ อย่าสเปอร์สมิกา อย่า สวยโคเคโร่ ฮึบอย่า โกมูโกมูนอ เฮ้ยโอ้โหบาซึกะ นี่ ฮาคิสังเกตสวย ฮึบอย่า สวยนี่ โป๊ะปะโป๊ะปะช่วงนี้แหละจะได้เป็นลูฟี่สเน็กแมนแล้ว นี่ บ้าเอ้ยแกบากายโร อย่านี่เฮ้ยโอ้โหบิ๊กมัม บิ๊กแมม ต้องจัดการคาตาคุริก่อน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
คนดู จินเบใส่เลย ปึ๊บหลบได้สวยแต่จินเบเอาไม่อยู่หรอกคนดู อ๋อ เฮ้ย นี่ใส่เลยครับ มันจะเหมือนแบบPirate Warrior นะท่านผู้ชมนะ เกมตัวเกมเนี่ยเหมือน Pirate Warrior มากเลยนะครับ อ๋อบิ๊กแมมบิ๊กแมม บาซื้อกานี่ สวย ฮาคิสังเกตคนดูฮาคิราชันพูดผิด สวย สวย ไป บิ๊กแมมบิ๊กแมมบิ๊กแมมกำลัง นี่ ทำลาย กดค้างไว้ใช่ไหม ทำลายภาพบิ๊กแมม บิ๊กมัมก็จะข้างนะท่านผู้ชมนะทีนี้ คลั่งคลั่ง มาดิครับ ฮึบ โอ้ยโอ้โหซันจินี้ก็โหดนะคนดูล่างนี้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ เว้ย สวย อะไรวะน่ะ ปัดเป่าไปเลย สวยเรียบร้อย นี่สโมเกอร์ไอพวกอะไรนะวีสโมกนะท่านผู้ชมนะ ไว้ซันจิหนีไป ไปเลยเพื่อนอ้าวไม่ได้เราต้องไปเคลียร์ฝั่งนั้นนะครับคนดูนะเฮ้ยอย่า สวย อย่าเตะเป่า แบมแบม
これが私のこうやって。
โทเรตาเลยนะ ไปครับ นี่ก็มอเตอร์ไซค์รับจ้าง เอาเว้ยเอาเว้ย ไปลุยกันต่อ นี่เราจะไปเล่นในส่วนของ PVP บ้างนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เมื่อกี้นี่เนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องลุยไปแล้วต่อไปเป็น PVP สักหน่อย บากายโร ข้าศึกก็ขบฏก็บตีให้มันแตกเราเป็นเราเป็นอะไรก็แบก อ่ะเราไปตีไปเล่นในส่วนของ PVP นะท่านผู้ชมนะ นี่ เราเอาว่าแบงค์คิสฮอลิเดย์มา <laughs> กัปตันคิดกัปตันยุทธัตคิดนะครับว่างจ้อยว่างจ้อย ไปเลยครับลุยเลยครับ Take it easy bro มาเว้ย วู้ฮู้ เอาหน่อย ฮึบอ้าวแบม เอาดิเอาดิ นี่สวย ทุบทุบ ทุบ มาสิครับ นี่ เฮ้ยนี่ดูด มาทุบเฮ้ยแบงแบง แบงคนดู เฮ้ย ไปครับ นี่นี่ สวย หวานจ้อยโห PVP 1-1ก็ถือว่าตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยพี่โคก ก็ตึงอยู่เหมือนกันนะครับหวานจ้อยเลยฮะพี่เอ้ย เฮลโลจิสันเหรอ เฮ้ยแบะแบะ แบะ นี่ แบมโหยิงใส่คนดูโคตรช่ำ เอาดิเอาดิ สวย สวยเฮ้ยยะ จู้เว้ยไม่โดน เฟสเฟกอย่างนั้นเหรอ เอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นี่หวดเลยครับสวยโบโบ แบม ว่างจ้อย ราชาโปรคนดู ฮึบ ทุบก่อนเลยครับสวยโบโบ โบสวย นี่แน่เอาสิเอาสิ อย่า สวย ทุบครับเนี่ยแหละทุบอีกทีหนึ่งโบโบ โบอ้าวเรื่อง เฮ้ยโห โดนเลยครับช็อตนี้ สวย เอาดิเอาดิ ทุบทุบ ทุบ เอาหน่อยตึงจัด เงี้ยโต๊ะโต๊ะ ติดเลือดติดเลือดคนดู skill เลยละกันนั้นตีหน่อยละกันนี่ เรียบร้อยฮะ ยาฮู ก็กระสึกกระบติเฮมแตกก็บัลโลก็เดบลก็แบกอันนั้นมันจะกระเดบลก็แบกกันก็เดบลก็โลก็โลก็แบกเอ้ย yeah come on baby boy เฮ้ เอาจัดคนดูเอาจัด มาเว้ยมาเว้ยลุยกันต่อละกัน อันไหนกดตรงนี้นะครับ กดหลายรอบเลยนะคนดูจริงๆเราเล่นเนื้อเรื่องได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมแต่ผมไม่เล่นนะครับผมไปเล่นตรงนี้ดีกว่า ปกตินี่แหละ มาเว้ยมาเว้ย Let's go ฮึบ ว้า ฮุบครับสวย เฮ้ยย่าย่า ย่า เป่าครับ นี่ ว้า เฮ้ย เฮ้ยย่าสวยเรียบร้อยดิอย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยดิครับอย่างนั้นน่ะ สวย โหโคตรโหด เอ๊ะ โดนช็อตนี้ ว้า โดนแปลงร่างพอดีคนดู มาดิครับ ยอโบ โบ อีโอ้โหโดนคือเลยคนดู skill โคโวใช่ไหม เอ๊ะโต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 ๊ะ เย้ ว่างจ้อย เฮ้ยต่อไปเจอกับคอกกูไดชิบหายแล้วคนดูไอ้ตัวเนี้ยยาก สู้กับมันยากมากเลยนะคนดูสำหรับพี่เนี่ย ปึ๊บ แปลงร่างหน่อยครับต้องเล่น step นี้นะครับคนดู มาดิมาดิ เอ้ยโบเอ้ยโบเอ้ยโบ นี่ skill ไปเลยครับสวย เอาดิเอาดิ อือหืออือหือ โอ้โหโดนมันคืนนะคนดู เขาคูไดคอสกิลคนดู เก๋วจัดเก๋วจัด อ้าวเฮ้ยเตะกันโลอะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะคนดู นี่สวยครับ นี่ นี่เฮ้อ วะ สวย สวย นี่แหละนี่แหละ นี่แหละเป็นหมัดเป็นมวยไอหมัดเชิงมวย เป็นไงเอาดิเอาดิ เฮ้ย โอ้โหถ้าผมดูดทันนะเมื่อกี้นี้นะ ถ้าใช้แบบผลความมืดทันเนี่ยจบแล้ว สวย ฮึบ เอาหน่อยเอาหน่อยสวยเรียบร้อยครับแตก อะไรแล้วครับพี่ชาย ฮึบ นี่เนี่ยสวยเรียบร้อย สวยอุ้ย โอ้โหจังหวะผมพลาดคนดูจบแล้ว นี่ดูดครับเรียบร้อยบอกเลยโบ โบ สวย อือ โอ้โหย เรียบร้อยโดนฮูฮูเลย ฮูฮูฮู เสือคาบดาบเสือเขี้ยวดาบ เล่นด่านฝนตกซะด้วย นี่สวยครับ สวย เฮ้ยโอ้โหย ปั๊บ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  เฮ้ยแต่มันหมดแล้วคนดูมันหมด skill แล้วมันหมด skill ช่วยแล้วคนดูนะ นี่ แบมล่วงฮะ <laughs> จะได้กิน easy ง่ายเกินไปหรือเปล่าพี่ชาย กดต่อครับ มันก็จะมา1-1กับผมนี่มันยากอยู่นะพี่ก็ไม่ธรรมดานะน้องพี่จะบอกให้ เกิดเป็นหมอตาใส รับจ้าง ไปครับ เวงหน่อย สวย โจะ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 เฮ้ย สวย จิ้ว นี่ ยิงบีมโอ้ยยิงบีมไม่ทัน สวย นี่ skill ไปก่อนครับสวย เฮ้ย แวง สวย ปิ้วเรียบร้อยครับโดนยิงปืนใส่แน่นามิเฮ้อแฮสิ โอ้โหหาย ไปเลย กิ้วครับ โอ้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  เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะโห แล้วกดค้างได้นะท่านผู้ชม skill เมื่อกี้นี้ของคิสนะครับกัปตันคิส ยูสทัส คิส ฮึบ โอ้ย นี่แน่ นี่สวย มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหย ฮึบแบมแบมแบม แบม แหวง มาดิมาดิฮึบจิ้ว สวยครับ ทุบ ทุบ เอาเว้ยเอาเว้ย สวย ป่านจ้อยคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้สำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะไปร่วมเล่นกันได้นะลิงก์โหลดด้านล่างคำยาจะคลิปนะสำหรับนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานจ้อย